อันดาหิวบอกได้ดีนะ โอเคไหม โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปไหน
อันดา อันดาไปเที่ยวกับแดดดี้
นะครับ วันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์เอราวัณนะครับ เราจะไปดูช้างยักษ์
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยหมู่บ้าน
ดูช้างตัวใหญ่มาก โอเค
อันดาไม่กลัวช้าง
ใช่ไหม ไม่กลัวช้างนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปดูตัวช้างตัวใหญ่มาก โอเคนะ
โอเค
ครับ โอเคนะ โอเค เด็กโตในรถครับ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นโควิดนะครับ นะครับเพราะผมมีภูมิต้านทานครับ ตอนนี้ไปยืนซูเปอร์แมน ครับใส่แว่นก่อนครับ เย่
เออ
มาต่อกับที่รายการอลันพาตลอนนะครับ
เมื่อกี้เราหลงตรงไปทางโน้นนี่ค่อยเลี้ยวซ้ายทางนี้
นี่นะครับ
เอาเอาเอา
โอเคจอดนี่นี่ทางเข้าทางนี้นะครับ เมื่อกี้เราตรงไปเลยเราเลยครับ เราจอดลงนี้แล้วเราค่อยเดินเข้าไปนะครับ
นี่นี่หยุด
โอเค
หน้าทางตะวันออกไปยังซอยวัดไตรสามัคคี
ครับ
ต้องอยู่จอดฝั่งนู้น
ร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
ครับ
โอเค
เราสามคนครับ อารันพาตลอนนะครับรายการอารันพาตลอน ดำเนินรายการโดยอารันอันเบลอร์เวนิสมินินะครับกับ อันดามันมันมาก
ไปจอดนี่ปะ
แต่อันนี้ ไป
ไม่ใช่จอดลงมา
ๆโอ้ไม่เข้าตรงนี้แล้วเพื่อนเออวิวนี้จะสวยมากเลยเพื่อน
เอออยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าไปยังไง
เป็นช้างของ
ที่จอดรถ
กลับบ้านแล้ว
พระอินทร์ เทวดาประจำวันพุธนะครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
นี่จอดอย่างนี้ไงเพื่อน ที่จอดรถเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะเข้าแล้วอ่า
นี่คือครั้งแรกของผมนะครับ
ครับ
ที่มาก็เลยวน
Virgin of
เออสวยสวยสวย
สวยจริงๆครับ
ร่มรื่นนะ
ใช่ร่มรื่นครับ เรียนแบบด้วยพูดเรียนแบบง่ายสวยสวย
การเสร็จเนี้ยครับ วันนี้นาอยู่ที่
นี่หน่อย
เอราวัณ
นี่หน่อย
สามเสียน
อาจารย์จำเสียน
ใช่แล้วครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้พิพิธภัณฑ์
นี่อยู่เนี่ยเดินทางนี้เพื่อน
เป็นละรีบภาคพิเนี่ยเนี่ยในนี้ก็มี
โอเค โอเคนะครับ เราสามหนุ่มสามมุมนะครับ หนวดดามานี่เร็ว มาครับมาครับ
ได้
ไป
ได้ครับหันหน้ามาครับ
นี่เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย
ครับอันนี้ก็คือช้างสามเศียรนะครับช้างเอราวัณ
นั่งเดี๋ยวไป หันหน้ามา
เป็นช้าง
หันหน้ามา
เป็นยานพาหนะ และเป็นช้างประจำองค์ของเทวดาประจำวันพุธพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียรนั่นเองนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ดู นะครับ
ที่ทางเข้านะครับ น้ำท่วมนิดหน่อย มาดูป้ายทางเข้ากัน อ๋อ มีจำหน่ายบัตร ร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหารเครื่องดื่ม ร้านผลไม้ ห้องน้ำ อืม เดี๋ยววันนี้เรามีช่างภาพนะครับ
ใช่
กิตติมศักดิ์มาช่วยในการเก็บภาพแล้วก็ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงเด็กช่วยนะครับ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใช่ มีพี่เลี้ยงเด็กนะครับ
ใช่หมด
แท็กแท็กพลันยูนะครับ มาช่วยดูแล อ๋อ อยู่ด้านนู้น อืม สวย เต่าจริงเต่าปลอมมันน่ะ เฮ้ย เต่าจริงเหรอ เฮ้ย ถ่ายหน่อยดิ นู่นสองตัว เหมือนของปลอมเลยอ่ะ โอ้โห ยืนแบบว่า เออ ข้างในนี่ร่มรื่นมากเลย อันดาตกครับ เดี๋ยวลน อันนี้ อันนี้ไม่
ไม่เตา
เต่าครับ เต่า
อันจะลงดู
<laughs>
ไม่เป็นอะไร เป็นอะไร
นี่ประตูหน้า ป้า เราไปดูกันอันนะครับ
เราไปสิ
ใช่ค่ะ
เนี่ยสามท่าน
ตอนนี้ตัวอ่าบัตรจะลดเหลือคนละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับ
แต่ว่าตัวอาคารด้านในเข้าชมไม่ได้นะคะได้แค่ลานไหว้แล้วก็รอบตัวอาคารเท่านั้น
อ๋อได้ก็คือเข้าไปจุดนี้แล้วก็รอบๆเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
น้อย
เออเด็กเท่าไหร่ครับ
น้องอายุกี่ปีคะ
สามขวบเลยนะ
ยังไม่เสีย
โอเคนะสองคนครับ
สองคนสองร้อยห้าสิบนะคะ
ร้านศูนย์อาหารของเขา มีของกินเดี๋ยวออกมากินตรงนี้แหละง่ายๆ
เดี๋ยวเราไปไปนั่งหลัง
เออ
นี่ค่ะแลกดอกไม้ค่ะ
ครับ
ดอกไม้กระทูบนะคะ
ขอบคุณครับ
จะไหนคะ
นี่ครับ ไป เออไปแลกดอกไม้ เคยผ่านบ่อยนะเห็นแต่ก็ไม่เคยเข้ามานี่ครั้งแรก จนอายุจะสี่สิบอยู่แล้ว อันดาครับมา อันดาสามขวบ จุดว่าอยู่ด้านนี้ เป็นยังไงเห็นช้างใหญ่
ๆช้างช้างใหญ่
ๆช้างใหญ่ๆเป็นยังไง ช้างใหญ่ๆเป็นยังไง
ช้างใหญ่
น้ำพุสวยไหม หืม น้ำพุสวยไหมครับ
น้ำพุเอามาเอาหนูตอน
อ๋อ ครับ
เอามา
อ๋อเขย่าอย่างนั้นเหรอครับอ๋อ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบครับ
เฮ้ย พ่อพ่อ
อืม ตอนที่สร้างนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มแต่งลวดลาย สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วิธีวางศิลาฤกษ์พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ปีสามเจ็ด ปีสามเจ็ด
อาจารย์น่ากลัว
ปีสามแปดเริ่มวางโครงสร้างอืม
น้ำตา
ด้านในวันนี้ไม่เปิดให้ผมเข้าชมเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบนึง อยากเห็นด้านในมากเลย ในสวยมากเลย
เอาคืนมานะ เอาถ่ายรูปอันจะเอาคืนนะ
ครับ
เอาคืนนะ
ความสูงเฉพาะตัวช้างยี่สิบเก้าเมตรเลขสวยนะครับ ความสูงของช้างรวมอาคาร สี่สิบสามจุดหก เมตร ความกว้างของช้าง สิบสอง เมตรความยาวของตัวช้าง สามสิบเก้า เมตร น้ำหนักของลำตัวช้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน น้ำหนักของเศียรช้าง หนึ่งร้อย ตัน อืม อ่าลอดท้องช้างครับอันดาลอดท้องช้างสิ ลอดไปเลยลอดท้องไปเลย เดินลอดท้องช้าง สะเดาะเคราะห์สาธุด้วยสาธุด้วยสาธุ สาธุครับ อ่าเดินไปอยู่รอดปลอดภัยนะ สาธุ สาธุ สาธุ
พี่คะ
พี่ครับ
อย่าเดินตกนะ
ระวังเดินตกนะบอกเขาด้วย บอกตัวเองด้วยนะระวังเดินตกนะ สวยจริง
เป็นตัวใหญ่
ๆตัวใหญ่ไหม
เป็นตัวใหญ่เลย
ครับ
ของตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามีเด็กตามผม
<laughs>
จริงครับ
เด็กๆนี่
เด็กตามผมครับ
โอเค สวยมากสวยมาก มีโอกาสมากันนะโอ้ดูเหงื่อแต่ว่าก็วันนี้ร้อนอยู่วันนี้ร้อนนิดนึง นี่เทวดาประจำวันศุกร์นะครับ โอเค
ชาลีชาลี พองช้างเกรงไอ้เลยเดินช้างเกรง จับจับจับ ช้างช้างจับเก
ไปครับ พ่อพากินข้าว โอเคเดินวนได้สวยงามมาก อืม
เอ้า
ทางซ้าย
อืมสวยเนาะ
ลงนี้ที่กูตัดใส่ลงแขนนี่
อืมอืมเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงเพราะว่ายังไม่ได้เข้าข้างในเลย เออเดี๋ยวรอที่บ้านมาด้วย
เอองั้นเดี๋ยวค่อยนั่งกันว่าอยู่แล้ว
เออ จะเข้าไปไหมล่ะ เออเข้าไปดิ
ฮัลโหลครับ
อันดาเดี๋ยวตกนะ อันตรายครับอันตราย เคยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ใหญ่ไหม ช้างยักษ์ไหม ช้างยักษ์เลยนะ
ประตูน้ำ
อืม
น้ำ ประตูน้ำ
ครับ
ประตูน้ำ
ครับ สาธุเหรอครับ
ประตู น้ำ
คืออ่ะ ปึ๊บ อ๋อเดินเล่นได้เดินเล่นได้ ตรวจถ่ายเองก็เป็นอ่ะ เนี่ยต้องมายิ้มแป้นเลย
เอาไหว้พระก่อนแล้วได้
เดินไปทางไหน ทางนี้นะ อันดาครับ
อันดามา หาอะไรกินดีกว่ามาอันดา
ไป อืม
เสียงช้างเสียงช้าง เสียงช้างครับ โอ้เสียงช้าง เสียงช้างเสียงช้าง
เสียงเสียงช้างร้องเหรอครับ
ช้าง
ช้างร้อง โอ้
เสียงอะไรเนี่ย
เสียงช้างครับไปกินข้าวกัน
ว่าเราร้อนร้อนไม่ได้เลย
ได้ ของนู่นก็ได้
เอาไม่มีช้าง
ไปให้สุดเหรอ
สุดดีกว่าเขาสุดเลยเราจะได้ชีวิตเราต้องสุดคน
มา ใช่ไหมสุด
รวยก็สุดสุด เหมือนแบบว่าเหมือนมาลอดท้องท้องช้างแล้วโชคจะได้ดีด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ดูพญานาคองค์นี้สวยนะ
อันตาเรียก
เออ
เสียงอะไร
ถ่ายแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายมุม
ขอถ่ายมุมโอเค
ไปลอยเหรอ อ๋อ นี่เป็นกระแสน้ำ จุดลอยดอกบัว
อ๋อเอานี่วางวางที่เขาดอกบัวบัวใบลอยใช่ไหมครับเขาชอบว่าดอกบัวใช่ไหมครับ โอเคครับ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะประสบสุข ปลอดโรคปลอดภัย ญาติพี่น้องเจริญรุ่งเรืองและตัวกับผมเองด้วย
อันตาถูกให้
งานลอยแล้วลอยแล้ว
อันนั้น
เอาไหม
เอา
เอานะเดี๋ยวนี้ไปเอาให้นะ
เดี๋ยวไปไหว้ก่อน
อันดาลอยนะครับอ่ะถือถ้วยดีๆนะ ค่อยๆจับนะครับ เทลงไปอ่ะนั่งลง ตรงนี้นะครับ โอเคครับ
เอาอัน อ่อน
โอเคขยับมานี่ มา อ่ะนั่งลงโอเค โอเคครับสาธุก่อนสาธุขอให้อันดาเรียนหนังสือเก่งๆนะสาธุครับ
อัน
อันดาปล่อยอันดาปล่อย อย่าให้ถ้วยตกน้ำนะ ปึ๊บ โอเคครับสาธุด้วยครับ อันดาสาธุด้วย
ระวังนะ
ไปบอกเขาระวังน้ำนะ
บ๊ายบาย
<laughs> ไป
เราเล่น ไฟ ไฟไฟไฟ ไฟ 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 ไฟ
จะกินก๋วยเตี๋ยวเองเลยเหรออ่ะซุปน้ำซุป
น้ำซุป น้ำมัน
นี่ไงน้ำซุป
จะไม่
หกใส่ตัวเองแล้ว โอเค โอเคเก่งมาก
เออ
เออเดี๋ยวกูกินนี่
เนี่ยกินขนมจีบเพื่อน
นี่อะไรขนมจีบใช่ไหม
เออมึงกินด้วยกันเนี่ย
เปิดดู โอเค
อ้าว
โอเคกลับแล้วเดี๋ยวมาใหม่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปด้านใน
ใช่เดี๋ยวมากูมาด้วยนะเข้าไปด้านในโอเค
เออ เออเออโอเคโอเคข้างในจะสวยมากเลยแต่ว่า นี่แหละ
ในช่วงโควิดไง
ใช่อยู่อาจจะปรับปรุงอะไรด้วยแหละ
ไม่ช่วงโควิดด้วยเขาเขาไม่อยาก
อืมอืมอืม
ต้องฉีดแอลกอฮอล์
อืม ร่มรื่นนะ หน้ามาหน้า
ไม่มีเลยเพื่อน
จริงๆควรจะมีตรงนั้นแหละ น่าจะมี เออ
คือซบเซาจริง
เออ
น่าจะฝ่ายว่าเสา
ต่อไปอีก
ไม่คุณนะน้ำคุณ
เมตร